ไม่อยากเอาเมียมาเลยละงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่าผัวเมีย ใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยมาอยู่ตัวเพราะเขาเป็นผัวลำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ
ทำบุญกันครับ
จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ
ลงไปเต้นกับพี่ๆนะอสมหน่อยเร็ว
ต้องนั่งเป็นใบ ทาง ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้าน
เต้นกับพี่เขาหน่อย
มาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญหัวใจ
ข้างหน้าเลยครับ
พยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็สะกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยละงานนี้ไม่อยากพกเมียเลยเราพอไม่ได้เมาพอไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง พอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปอีกเซ็งเมียบนเยกเยกเมียบนเยกเยก
เป็นไรกัน เอาพี่ๆอสมเนี่ยนะ เอาอย่างนั้นเต้นกัน3 คนเต้นเอา ดนตรีไม่ต้องเต้นสดๆเต้นแบบไม่มีดนตรีดูสิคุณกับพี่ๆอสมจะเต้นได้ไหม
เยอะเว้ย FC ด้วย
เฮ้ย
เหยิน
อะไร
ดูแล้วเหมือนกายภาพบำบัด
เดี๋ยวกูถามจริงกินเข้าไปกี่ใบอะฮะ ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณพี่มากครับตบมือให้พี่อสมหน่อยครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ น่ารักนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจะไม่ตบมือพวกเราเหยินสกอร์เปียนสักนิดเหรอครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับผม
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ
ให้ปรบมือพวกเราขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้หล่อทุกท่านเลยนะครับ
ครับแล้วคนไหนที่ไม่ตบมือให้เรา
ก็ขอให้รวยกับคนที่ตบมือนะครับ
ก็สบายอกสบายใจเมื่อวานถูกหวยกันรวยเบอร์กันไป
ครับแต่วันนี้ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่โป้งเหน่งด้วย
นี่ไง
นะฮะเราก็เป็น
ซึ่งเป็นพี่ชายที่น่ารักอีกท่านหนึ่ง
กับผมก็ท่านก็มีแต่ให้ตลอดมาช่วยกันตลอด
วิชาทั้งนั้น
นี่แหละ
สุดยอดเลย
รถที่ผมขับทุกวันเนี้ย
ฮะ
รถพี่เขา
รถพี่พงเอง
ใช่แล้วมึงคิดดูตอนดึกๆอ่ะ ตอนพี่เขาตายวันแรกอ่ะ
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยแต่ดังปิ้งปิ้ง หวยออก
เอาหวยออกด้วย
ทะเบียนรถเต็มๆ 405 ถูกร้อยคูณร้อยไม่กล้าไปรับตังค์
ฮะ เอาทำไมมึงไม่ไปรับอ่ะ
บนกุหลวงพ่อที่วัดช้างใหญ่ไว้
บนว่าไง
จะปล่อยนก2 ตัว
โอ้ยก็แค่นกกระจิบนกกระจอก
นกแอร์
โอ้ยบนปล่อยนกแอร์เลย
ไปคุยกับการบินไทยก็บอกลำละ180,000
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโคตรถูกเลย180,000
ปีกยังซื้อไม่ได้เลย
ที่นี่เพิ่งมาครั้งแรกวัดช้างใหญ่
นี่ช้างใหญ่เมื่อก่อนมาฤาษีเนนก็ไม่ได้เลยมาทางนี้ไง
ครับ
ขับรถวนไปวนมาแล้วหลงทางด้วย
เอา
วันนี้ไปเจอผู้หญิงเขาเดินข้างๆทางอ่ะผมก็เลยตัดสินใจถามเขาเลย
ถามว่า
น้องๆวัดช้างใหญ่ไปทางไหน
น้องเขาตอบไหม
คุยตอบน่ารักมาก
ตอบว่า
ไม่รู้เพิ่มมาอยู่ได้สอสาววาง
จะเด็กบางปะอิน
บางปะอินที่ไหนพม่าทั้งนั้นเลย
ช่วยกันทำบุญด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทำบุญกันอยู่
ครับ ช่วยกัน
แล้วก็มียาสีฟันสมุนไพรของพี่ถั่วและ
นะ
ยาสีฟันใช้ดีครับใช้แค่เม็ดถั่วเขียวหลอดหนึ่งนี้ใช้ได้
ครับ
4-5 เดือนนะ ใช้เสร็จฟองอย่าไปทิ้ง
เอาไปไหน
ซักผ้าต่อ
ฟองเยอะ
ฟองเยอะเหรอ
ฟองโคตรเยอะเลย
แต่สะอาดสะอาด
แล้วซักผ้าต่อนะถ้าไม่ตกเขียว
ทำไม
ใส่ผ้าชามัวขัดหลอดไฟได้ด้วย
ใช่
หน้ารถสว่างเลย
ใช้ดีจริงๆใช้ดี
สารพัดประโยชน์นี่พี่อีทเชิญยิ้ม
นิมนต์หลวงพ่อครับ
หน่อยพี่อีท
พี่เชิญยิ้ม
ทำบุญได้เลยนะครับนี่ผู้จัดการตลกอีกท่านหนึ่ง
คนละ10 20 บาทแล้วแต่กำลังศรัทธาท่าน
ใช่ใช่
เงินทุกบาททุกตังค์เราไม่ไปไหนแล้วก็ทำบุญให้กับพี่โป้งเหน่งเรานี่แหละ
ครับช่วยกัน
ช่วยกันเล็กๆน้อย
นี่เมื่อกี้มีรายการก็โทรมา
ๆโทรว่าไง
รายการของพี่หม่ำโจ๊กกับโจ๊กเขาบอกต้องการตลกแบบเหยินหาตลกในคณะสักคนเสียงดีๆไปร้องเพลงได้ไหมผมบอกเสียงผมมันไม่ดี
ได้รางวัลเปล่าวะ
ก็ ค่าตัว 50,000 อ่ะ 50,000 ต่อเพลง
โอ้โห 50,000 ได้
ตอนชะตา ของพี่
มันมีกติกาไหม
ก็นิดเดียว
มันมี
กลับบ้าน
เดี๋ยว
เพียงห้องเปล่า
โอ้โห เป็นที่อะไรกันเนี่ย
กูอยากร้องเพลงกูอยากได้50,000กูเดือดร้อน
ไม่ทันแล้ว
ทำไม
ใครยืนใกล้กูก่อนกูให้ร้องก่อน
งั้นเดี๋ยวตอบกูนะ
ร้องก่อน
ร้องนะ
ครับ
มีกติกาใช่ไหม
มีดิ
เอากันเดี๋ยวที่อะไร
กติกามีว่า
ร้องดีเนี่ย
ก็กูคนที่สองมึงจะแรงกูทำไมอ่ะ จับไปแล้ว
โถ่ เถียงในใจไอ้เหี้ยเถียงในใจไอ้จัดที่มาเถียงที่อะไรเสียงดัง
ยืนนิ่งเลย
ร้องก่อนเลยบุ๊
กติกามีว่า
ร้องดีมีคะแนน
ร้องดี
มีคะแนน
มีเสียงตบมือ
คะแนนคูณ2
มีเสียงกรี๊ดกร๊าด
คะแนนคูณ3
รักผมชอบผมเสียงตบมือดังๆนะครับ ขอบคุณครับ
ตุนไว้ก่อนเลย5 คะแนน
ยังไม่ทันร้อง
5 คะแนนรับไว้ก่อนนั้นหน่อย
ขอบคุณครับ
จะร้องเพลงของใคร
พงศิษฐ์คัมภีร์
ชื่อเพลง
ขอโทษ
จัดมา
ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งมีเวลา
เทียบ
แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด ครับครับครับโอ้
ร้องดีนะ
ดังด้วย
เมื่อกี้ตุนไว้ก่อน5คะแนน
ครับผม
รับอีก3คะแนนเป็น8คะแนน
8 คะแนน
ครับ
เฮ้ยทำไมให้น้อยยัง
ก้มหัวมารับคะแนน1 2 3 4 5 6 7 8 คะแนนสะสม
อะไรอ่ะ
มาหลวงพ่อไม่ต้องเถียงหลวงพ่อเข้ามาแล้วหลวงพ่อ
ไหนบอกร้องก่อนไง
ไม่ทันแล้วจับไม้แล้วร้องเลยหลวงพ่อ อ่ะ
กติกามีไหม
มีสิ
ว่า
ร้องดีมีคะแนน
ร้องไม่ดี
ไม่ได้คะแนน
งั้นกูไม่ร้อง
เป็นตายเท่ากัน
พ่อแม่
พี่น้องอ่ะ
พี่น้องที่เคารพเราไม่เคยรู้จักกัน เราไม่เคยคุยกัน
ครับ
และเราก็ไม่เคยเห็นหน้ากัน เวลาผมร้อง อย่าตบ
ถ้าตก
กูต่อย
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ดิมันได้ไงเผื่อเขาชอบอ่ะร้องเลยจะร้องเพลงของใคร
ผมจะร้องเพลงของแสงจันทร์
ชื่อเพลง
มาลีหัวหน้า
เดี๋ยว
อะไร
จะร้องเพลงของใคร
ร้องเพลงของแสงจันทร์
ชื่อเพลง
มาลีหัวหน้า
ติ๊งตอง
อะไร
จะแล้วร้องเพลงของอาจารย์ไข่มาริฮอนน่าชื่อเพลงแสงจันทร์
อ๋อพูดอย่างนี้ใช่ไหม
จัดมา
ดนตรีเข้าอาจารย์
เพราะๆนะ
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชรป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง
เกียบ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ว่าแสงจันทร์กระจ่าง ตกอยู่ในทางสัญจรคิดถึงนางฟ้าอรชรป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง โอ้
คนเขารักมึงทั้งงานเนาะ รับไป18คะแนน จับไอ้จับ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 อะไรก็หุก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  ก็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 หัวกด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ตีผิด
ไม่บอกไอ้เหี้ย ตาลายไปหมดแล้วเอ้า คนต่อไป คนต่อไป ทำอะไรอ่ะ
มึงสั่งว่าไง
คนต่อไป
กูก็คนต่อไป
ตลก ไอ้เหี้ยทางเข้ายิ่งทางเข้าไม่ขู่ขาไอ้เหี้ยจะข้าว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็มึงบอกคนต่อไปกูก็คนนะกูผิดตรงไหนอ่ะ
ตลกตายเลยมึง
แกหาพ่อ
บ้าจี้จะร้อง
ไอ้นั่นในวัดในวาก็ชัก
จะร้อง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจิกหน้าแม่ง
ไปแกล้งมันบ้าจี้ จะร้องเพลงของ
เดี๋ยวกติกา
อะไร มีสิ
กติกามีอยู่ว่า
ร้องดีมีคะแนน
ร้องไม่ดี
ไม่ได้คะแนน
มีเสียงตบมือ
คะแนนคูณ2
มีเสียงกูดการ
คะแนนคูณ3
ท่านที่รักที่เคารพทุกท่าน รักผมชอบผม นั่งหลับไปเลยครับ คิดซะว่าผมไม่ได้อยู่ในวัดนี้
เหลือเขาชอบล่ะ
ไม่ต้องนั่งหลับไปเลย
จะร้องเพลงของใคร
เอกชัยศรีวิชัย
ชื่อเพลง
ช้ำรักจากปากใต้
จัดมาหวานหวานเลยนะ
โอ้
หวานหวานนะ
หลับไปเลยครับ
18 คะแนนที่เขานำไปแล้วนะ
ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา ยาโมตา ตะบา ยา ช่วยลอย ผมว่าแพ้พาย ตาย รักที่โล หัวใจน้องโอย ตะบา ที่
สุดยอดเป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้เหี้ยมาก ร้องเพลงได้เพี้ยนไปเพี้ยนมา เป็นเวรกรรมของแขกผู้เกียรติที่มาดูมึงในวันนี้ เอาไป คะแนนเดียว
เฮ้ยมึงลำเอียงแล้วลำเอียงแล้ว
ลำเอียงอะไร
กูเนี่ยตั้ง18 15ไอ้นี่8 คะแนน
คะแนนเดียวพอแล้ว
เฮ้ยลำเอียงแล้วมึง
ร้องเป็นเพี้ยนเหี้ยให้อะไรเยอะแล้ว
โอ้ยตั้งให้เยอะ
เฮ้ยคะแนนเดียวเอาก้มหัวมาเอาคะแนน
เอาเหี้ยอะไรเยอะแยะ
เอาไหมคนละคะแนนเอาไหมมึง
ไม่เอาเก้าหัว20ไปแล้วดีแล้ว
พวกข้าพเจ้าตอนนี้ดีใจกับกรุงเทพมหานคร
ที่ได้ท่านผู้ว่าชัชชาติ
ได้ผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
ตี 3 ตี 4ท่านลุกออกมาวิ่งแล้ว
ท่านออกมาออกกำลังกายไปด้วยวิ่งเยี่ยมพี่น้องประชาชนตรงไหนน้ำขังน้ำพายุตรงนี้ไฟไหม้รีบไปสุดยอดอ่ะ
ท่านไปเลยอ่ะ
ไปถึงที่
พอวิ่งวิ่งวิ่งประชาชนเห็นเขาก็ทักทายนะ
ว่า
โอ้ยท่านชัชชาติไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเพิ่งมา
ประธานเพิ่งมาเลือกตั้ง
เมื่อท่านประยุทธ์ก็ออกนอกพื้นที่เหมือนกันพอประชาชนเจอก็ถามเหมือนกัน
ถามว่า
โอ้ยท่านนายกเมื่อไรจะไป
ไปไหน
ไปลงพื้นที่เหมือนท่านชัชชาติจะได้ดูแลประชาชน
พวกเขาพูดตอนนี้บ้านเมืองเรามีนายกรัฐมนตรีหมด29ท่าน
ถูกต้อง
ท่านประยุทธ์เป็นคนที่ 29นายก29คนชอบใครเป็นพิเศษไหมในดวงใจมีไหม
ใช่ เอาแบบในดวงใจเลยนะ
ในดวงใจอ่ะ
ผมชอบอดีตนายกทักษิณครับ ทำไมมีเป็นยอมๆเว้ย เยอะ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 
โอ้โหอย่าตบมืออย่างเดียว
ครับ
ให้เงินสนับสนุนพรรคกันด้วยครับผม
ครับผม ให้เงินสนับสนุนพรรคไม่เอาเข้ากระเป๋าเอาทำบุญให้กับพี่โป้งเหน่งเลย
ชอบใครนะ
ชอบท่านทักษิณ
เหตุผล
เพราะว่าท่านเนี่ยเกิดมาแล้วมีราศีถูกโฉลกกับทองมาก
ยังไง
ตั้งชื่อลูก3 คนเกี่ยวกับทองหมด
คนแรก
พานทองแท้
คนที่สอง
พิมพ์ทองทาน
คนที่สาม
แพทองทา
มีทองหมด
แต่ตอนนี้กลับบ้านไม่ได้เพราะทองนี่แหละครับ
ทองไหน
ลิ้มทองกุลครับ เห็นไร้ด่ากันทุกวัน
นายก29คนชอบใครบุ๊ท
ผมชอบนายกประยุทธ์
<laughs> มีชอบอยู่คนหนึ่งไว้เอาไว้ ยังไงก็ชอบ
ครับผมเนี่ยองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่
พลังเงียบเขาเยอะ จริงปะเนี่ย
ฟังก่อนจะเล่าให้ฟัง
เล่ามาสิ
ผมมีเพื่อนใน Facebook ประมาณ 3-4 พันคน ผมโพสต์ Facebook เลยนะ
โพสต์ว่า
ใครไม่ชอบลุงตู่ ใครเกลียดลุงตู่ ใครว่าลุงตู่ ลบเพื่อนผมทิ้งได้เลย
สุดยอด
ตอนนี้สบายใจมากครับ
เหลือเพื่อนกี่คน
เหลือกูกับลุงตู่2 คน
อ้าว
และ3-4 พันคนมึงอะ
ก็นั่งอยู่แถวนี้เลย
ยังไงลุงก็น่ารัก
ทำงานอยู่หรือมั้ง
เอาเถอะลุงเขาก็ทำงานหน่อยเขาแต่ทำเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ใครเป็นไร
ใครเป็นลม ฮะแล้วใครมา
บอสอ๋อบอส เอาพี่เป็ดป่ะ
ไม่ใช่ ใครวะ เอาไอ้บ้าพูดถึงมาปั๊บเลยมายังไงวะเฮ้ย มาไงวะ
สุดยอด
ครับ
กราบขออภัยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับผม
กราบขอประทาน
ขณะนี้ท่านนายกได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับตอนนี้ท่าน
ขอเสียงตบมือให้ท่านสัก
ครั้งหนึ่งครับผม
ตบมือต้อนรับนายกหน่อยครับ
วันนี้ท่านมา
ขยันเชียร์จังเลยอ่ะ
โอ้โหเหยิน
ว่า
มึงดูหน้าสิ
ทำไม
ไอ้เหี้ยมาเสมือนเชียว ตกใจทั้งงานไม่เห็นเหรอ
เช็คก่อนว่าตัวจริงหรือตัวปลอม
เอ้าเช็คได้ด้วยเหรอ
ตัวจริงตัวปลอมเช็คไม่ยากครับ
เช็คยังไง
เดี๋ยวเช็คให้ ท่านครับ ลองชี้หน่อยครับ ยิ้มนิด ยักคิ้วหน่อย เหมือนไหมครับ ยอมรับว่าเหมือนมาก
เหมือนท่านประยุทธ์
เหมือนจะเข้าคุกทั้งคณะ วันนี้ท่านมาแล้วให้ท่านพูดอะไรสักนิดเต็มที่
เชิญครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพ ทุกท่านสบายดีนะฮะสบายดีนะ
สบายดีครับ
นี่งานอะไรเนี่ย
ชาปนกิจพี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มวันนี้ขอบคุณพ่องานใหญ่ฤาษีเนนด้วย
เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เรียกเป็นเพื่อนเลย
ท่านฤาษีเนร
นี่ฤาษีเนน
คุณนายกครับปะโท
นี่เจ้าของท้องที่
กูเจ้าของประเทศ
รู้ว่าท่านนายกแต่ท่านนายกเซินเจิ้น
อะไรเซินเจิ้น
ของปลอมไงเอานี่มามีอะไรพูดเต็มที่เลย
ใครมีอะไรถามไหมครับมีไหม
ใครมีอะไรถามครับให้คนหนึ่งคำถามครับยกมือถามได้เลยครับ
ไม่มีกลับนะ
ใจเย็นครับ
ถามได้เหรอท่าน
ถามได้
อย่าโกรธกันนะ
ได้
ถามเลยท่านตอนนี้น้ำมันแพงน้ำมันแพงท่านจะแก้ไขปัญหาไง
น้ำมันแพงก็เดินดิ
น้ำมันแพงก็เดิน อ่ะหมูก็ไม่แพงหมูแพงทำไง
หมูแพงกินไก่
ไก่แพง
กินเป็ด
เป็ดแพง
ไม่ต้องแดกแม่งเลย
ทำไมตอบอย่างนั้นนะท่าน
มันแพงอ่ะ
วัคซีนในฉีดยัง
วัคซีนฉีดมา2 เข็มแล้วครับ
เข็มแรก
ทีละ
เอาแล้ว ลักษณะพี่เขาไม่ชอบลุงตู่
ไปพี่บองเหน่งไม่ชอบลุงตู่ไปไปซะไป
นี่
เดี๋ยว
พอตั้งมาตั้งนานไม่ล้ม ไปไหว้เขาก่อนไปไหว้เขาก่อน
มีอะไร มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะผมมาไหว้พี่วันแรกเลยนะ
ลมมันพัดลมพัด
ลมมันพัดลมมันพัด
ลมพัดละ
ตกใจเลย
พี่อีทไม่ต้องถือให้ลุงตู่เอาตู่ถือดีกว่าครับ
ลงไปยืนประคองลูกดีกว่าไหม พบกับท่านนี้ดีกว่าครับ
ใคร
ตอนนี้มาอีกท่านแล้วครับ
ใครฮะ
พี่ใหญ่ครับรองนายกวันนี้มาครับกราบเรียนเชิญท่านครับ
เอาให้มาเลยเหรอ
มาด้วยวันนี้มาแล้วไหนๆมาแล้วมาแล้ว ขอหยอก
ท่านมายังไงเนี่ย
ท่านสนิทกันสนิทกัน
อ๋อ
โอ้ยเหี้ย
ทำไม
เหมือนนะกูอีก เดี๋ยว
ฮะ
คณะมึงนี่ไม่เกินปีเนี่ย
ดัง
ติดคุก
สวัสดีลุง นี่มางานอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
ที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
เขาบอกไม่รู้ไม่ได้ครับตัว
งานเผาโป้งเหน่ง
ก็พูดไปสบายดีนะ
สบายดี
วัคซีนฉีดยัง
ฉีดแล้ว
ฉีดกี่เข็ม
1 เข็ม
ฉีดยี่ห้ออะไรไป
แอคซ่าไวอาก้า
ฉีดเข้าไปแล้วเป็นไง
โอ๊ตแข็งทั้งคืนเลย
อะไรแข็ง
ตา
และยอดคนติดโควิดตอนนี้ลดลงทุกวันลดลงทุกวันเป็นเพราะอะไรโควิดถึงลดลงทุกวัน
เพราะมันไม่ตรวจ
ถ้าตรวจ
ติด
ถ้าไม่ตรวจ
ไม่ติด
เพราะฉะนั้นเราอย่า
อย่าตรวจ
ถ้าตรวจ
ติด
คนในงานเนี่ยถ้าตรวจเป็นไง
ติด
ไม่ติด
ไม่ติด วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่17
อ๋อ17ยังไม่ติด จะติดวันที่19
เพราะอะไร
โควิด19
ไปนั่งดีกว่าไหม อ่ะลุงวันนี้ลุงมาแล้วให้ลุงร้องเพลงดีกว่า อ่ะลุงตู่ร้องเพลงให้ฟังร้องเพลงดีกว่า
ได้ครับ
มาร้องเพลงก่อน
มาแล้วลูกจ๋าเจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากได้อยากได้
เดี๋ยว โอ้โห สุดยอด แข็งแรงจริงๆนี่เต้นโกโกวาได้ด้วยเหรอ
ใช่ เพลงนี้เชย
ขอเพลง
ขอเพลงได้ไหม
เพลงอะไร
ว่าเอ๊ะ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 
ใครจะร้อง
ไอ้ลุงตู่ร้อง
ใครเต้น
เดี๋ยวผมเต้นเอง
ลุงตู่ร้องได้ไหมวอยเออะคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนหน่อย
สบาย
วอยเอนะ
ได้
จัดมา
โอเค Are you ready? Man United ไปเอ
เดี๋ยวหยุดนะ ไอ้เหี้ยฟังก็ว่าเอ๊ะคำเดียวอะ คำแรกอะไรนะ
โอเค
คำที่สอง
Are you ready?
คำที่สาม
Man United
อะไรนะ
Man United
อ๋อแมนยูไนเต็ด <laughs> ชัดเลยอ่ะลองอ่ะลุงเต้นเอาวะ
โอเค Are you ready? Man United ไปไปไป
หยุดทำไมกำลังมันเลย โอ้โหเพลงเก่า
มีเพลงใหม่เหรอ
มี
เพลงอะไร
เดี๋ยวกูร้องเอง
ลอง
วายตายแล้วครับตาครับได้ไปดูคลองเตย วายตายแล้วครับ ครับได้ไปดูคลองเตย
หยุด วันวันไม่ทำอะไรทำอะไรเนี่ย
มึงงงเลยเนี่ย
งงอะดิ
กูก็เล่นติ๊งตองไอ้ดูติ๊งตองทั้งวัน
เขาเรียก TikTok
อ๋อ TikTok
ดู TikTok ทั้งวันเลยเหรอโอ้นี่สุดยอดเลยนะ บางท่านถามว่าเล่นเป็นท่านประยุทธ์อย่างนี้เล่นเป็นท่านประวิตรอย่างนี้ไม่กลัวกันบ้างเหรอ
กลัวไหมครับ
กลัวครับ
เอากลัวแล้วมาเล่นทำไมเนี่ย
ชั่วโมงนี้ไม่เล่นเป็นพวกท่านจะเล่นเป็นใคร ตัวผมเนี่ยเป็นตลกล้อข่าวล้อการเมืองมาตั้งแต่สมัยอยู่กับพี่บ๊อบสกอร์เปียน
ใช่
เมื่อก่อนไม่มีสื่อโซเชียลพวกผมเป็นตลกที่ออกทีวีไม่ได้มันเป็นตลกใต้ดิน
ครับ
พอตอนนี้มีโซเชียลแล้วไปเล่นงานคนนู้นก็ถ่ายคนนี้ก็ถ่าย
คนนั้นก็แชร์ไปเยอะแยะ
กระแสมันไป
ครับ
ไม่สบายใจครับเลยส่งคนไปขออนุญาตท่านนายกประยุทธ์
ดีมาก
2 เดือนแล้วครับ
แล้วท่านว่าไง
ไอ้คนไปขออนุญาตจะไม่กลับมาเลย
ไอ้นั่นไปไหนวะ
น่าจะไหว้พระอยู่แถวอยุธยา เดี๋ยวยังมีรายการโชว์กันอีกเดี๋ยวให้นายกลาแขกกันเป็นทางการดีกว่านายกลาแขกเลย
ได้ไว้ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย ลุงตู่ลุงป้อมลาดีกว่า
ไม่
รู้ไม่รู้
พี่ลาดีกว่าลาดี
งั้นพนมมือแล้วพูดพร้อมกัน
ยังมีรายการอีก
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ที่มาในงานนี้
ที่มาในงานนี้
และต่อไปนี้
และต่อไปนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข
ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวาร อะไรตู่
จะทำอะไรกันทานในป้ามึงเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับที่เมตตาพวกเราไว้อะไรกับพี่โป้งเหน่งด้วยพี่ชายที่แสนดีของเรานะครับผมอ่ะไปกันก่อนครับจากพวกเราเหยินสกอร์เปียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับพี่เชิญยิ้มและก็พี่ทะเลนะ
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานของคุณเหยินสกอร์เปียน นะฮะผ่านไปนะฮะก็มีสิ่งละอันพละน้อย